สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่าน สวัสดีพี่น้องประชาชนชาวตรังซึ่งกำลังรับฟังแถลงข่าวของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จังหวัดตรังที่เคารพทุกท่านนะครับ ผมนายแพทย์ตุลการมักคุ้นนายแพทย์ชำนาญการพิเศษโรงพยาบาลตรัง ในฐานะโฆษกสบคจังหวัดตรัง พร้อมด้วยแพทย์หญิงทิพย์ลดาบุญชัย นายแพทย์ชำนาญการโรงพยาบาลตรัง ในฐานะรองโฆษกสบคจังหวัดตรัง วันนี้เป็นการแถลงข่าวของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จังหวัดตรัง ประจำวันอังคารที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้จังหวัดตรังมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เฉพาะในพื้นที่จังหวัดตรังจำนวน เก้าสิบห้า ราย โทษนะครับ เป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่เฉพาะในพื้นที่จังหวัดตรังจำนวน เก้าสิบเอ็ด ราย และผู้ติดเชื้อซึ่งรับมาจากจังหวัดอื่น สี่ รายนะครับ รวมเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ เก้าสิบห้า ราย ผู้ติดเชื้อสะสมตามการระบาดระลอกใหม่นับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นจำนวน หกพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ราย ในวันนี้ไม่มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งเสียชีวิตเพิ่มเติมนะครับ ผู้เสียชีวิตสะสมยังคงอยู่ที่ สามสิบห้า ราย หากนับเฉพาะการติดเชื้อในพื้นที่จังหวัดตรัง ผู้ติดเชื้อรายใหม่เฉลี่ยต่อวันในรอบสัปดาห์จะเป็น เจ็ดสิบสี่จุดสี่ ราย หากนับผู้ที่มารับการรักษาด้วย ผู้ติดเชื้อรายใหม่เฉลี่ยในรอบสัปดาห์ต่อวันจะเป็น แปดสิบห้าจุดสี่ นะครับ ในวันนี้มีผู้ติดเชื้อหายป่วยแพทย์อนุญาตให้กลับบ้านเพิ่มเติมจำนวน สี่สิบหก ราย นับเป็นการหายป่วยสะสม ห้าพัน กับ สี่ ราย คิดเป็นการรักษาหายร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดสี่แปด นะครับ ในวันนี้ยังคงมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งรักษาอยู่ในโรงพยาบาลและโรงพยาบาลสนามของจังหวัดตรังจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสอง ราย เป็นผู้ที่ไม่มีอาการหรือมีอาการน้อยจำนวน หนึ่งพันห้าสิบหก ราย เป็นผู้ที่มีอาการปานกลางจำเป็นต้องได้รับยาฟาวิพิราเวียจำนวน สามสิบเอ็ด ราย เป็นผู้ที่มีภาวะพร่องออกซิเจนร่วมด้วยจำเป็นต้องได้รับออกซิเจนทางจมูกจำนวน เจ็ด ราย เป็นผู้ที่มีอาการปานกลางค่อนข้างรุนแรงจำเป็นต้องได้รับออกซิเจนแรงดันสูงจำนวน เจ็ด ราย และเป็นผู้ที่มีอาการรุนแรงจำเป็นต้องใช้เครื่องช่วยหายใจจำนวน หนึ่ง รายนะครับ ในวันนี้มีการกระจายของผู้ติดเชื้ออยู่ใน แปด อำเภอ มีเพียง สอง อำเภอซึ่งไม่มีรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่ คืออำเภอนายงและอำเภอหาดสำราญนะครับ วันนี้พบผู้ติดเชื้อมากที่สุดที่อำเภอห้วยยอดจำนวน สามสิบแปด ราย การระบาดยังคงกระจายอยู่ในหลายตำบลของอำเภอห้วยยอดนะครับ มากที่สุดวันนี้พบที่ตำบลบางดีจำนวน สิบ ราย เป็นคลัสเตอร์ซึ่งมีการติดต่อเชื่อมโยงจากลูกเรือ ซึ่งกลับจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ รองลงมาเป็นอำเภอตำบลห้วยยอด เก้า ราย รองลงมาเป็นตำบลเขาปูน ห้า รายนะครับ ตำบลท่างิ้วและตำบลหนองช้างแล่น ตำบลละ สาม ราย ตำบลเขากอบ ตำบลเขาขาว ตำบลปากคม ตำบลละ สอง ราย ตำบลลำภูรา และตำบลบางกุ้ง ตำบลละ หนึ่ง ราย รองลงมาเป็นอำเภอวังวิเศษ พบที่ตำบลอ่าวตงนะครับ ทั้งหมด สิบแปด รายนะครับ โทษนะครับ ที่ตำบลอ่าวตง หนึ่ง ราย และตำบลวังมะปรางเหนือจำนวน สิบแปด รายนะครับ รองลงมาที่อำเภอสีเกา สิบสอง ราย พบที่ตำบลเขาไม้แก้ว เจ็ด ราย ตำบลบ่อหิน ห้า ราย อำเภอปะเหลียน แปด ราย วันนี้พบที่ตำบลทุ่งยาว ห้า ราย ตำบลเกาะสุกร ตำบลสุโสและตำบลแหลมสอง ตำบลละ หนึ่ง ราย อำเภอเมืองตรัง เจ็ด ราย พบที่ตำบลทับเที่ยง สี่ ราย ตำบลบ้านโพ สอง ราย ตำบลนาโต้หมิง หนึ่ง ราย อำเภอรัศดา สี่ ราย พบที่ตำบลควนเมาและตำบลหนองบัว ตำบลละ สอง ราย อำเภอกันตัง สี่ ราย พบที่ตำบลกันตังใต้ สาม ราย และตำบลบ่อน้ำร้อน หนึ่ง ราย อำเภอย่านตาขาว สาม ราย พบที่ตำบลนาชุมเห็ด สอง ราย และตำบลทุ่งกระบือ หนึ่ง รายนะครับ โดยแยกตามการสัมผัสและคลัสเตอร์ต่างๆ ดังต่อไปนี้นะครับ กลุ่มแรกเป็นผู้ติดเชื้อมาจากจังหวัดอื่นนะครับ จำนวน สี่ ราย กลุ่มที่สองเป็นกลุ่มที่อยู่ในอำเภอห้วยยอดนะครับ กลุ่มแรกเป็นลูกเรือประมงกลับจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยมีการแพร่ระบาดแรกเริ่มที่ตำบลบ่อน้ำร้อนนะครับ และมีการแพร่ระบาดไปที่ตำบลบางดี อำเภอห้วยยอดจำนวน สิบเอ็ด ราย คลัสเตอร์ถัดมาเป็นตลาดนัดศรีสุขผลตอนเช้านะครับ เก้า ราย แล้วก็เชื่อมโยงไปที่ถนนเพียรพร้อมในเทศบาลตำบลห้วยยอดอีก สาม ราย คลัสเตอร์ก่อสร้างที่บ้านห้วยหลุบตำบลเขาขาวจำนวน สาม ราย ในอำเภอวังวิเศษนะครับ พบที่คลัสเตอร์ หมู่สองตำบลวังมะปรางเหนือ สิบสี่ ราย พบที่คลัสเตอร์หมู่สามตำบลอ่าวตุง สาม รายนะครับ อำเภอสีเกาพบที่คลัสเตอร์เขาไม้แก้ว เจ็ด ราย คลัสเตอร์หมู่แปดตำบลบ่อหิน สอง ราย คลัสเตอร์หมู่หนึ่งตำบลบ่อหิน สาม ราย คลัสเตอร์ตลาดทุ่งยาวนะครับ พบเพิ่มเติมวันนี้ แปด ราย คลัสเตอร์หมู่สี่ตำบลกันตังใต้ สี่ ราย คลัสเตอร์ค่ายมวย สอง รายนะครับ แล้วก็คลัสเตอร์สัมผัสผู้ติดเชื้อหมายเลข ห้าพันสองร้อยสี่สิบสอง หนึ่ง ราย คลัสเตอร์สัมผัสผู้ป่วยตำบลน้ำผุดหมายเลข ห้าพันสองร้อยเก้าสิบสี่ สอง ราย